ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาดำเนินการเดินตามรอยงานวัคซีน EPI ในชุมชนนะคะซึ่งพื้นที่หมู่บ้านนี้เนี่ยเราเคยมาลงฉีดวัคซีนชุมชนแล้วนะคะเราจะไปถามความรู้สึกกันว่า เขารู้สึกยังไงกับการที่เรามาลงฉีดวัคซีนในชุมชนแล้วก็เขามีพัฒนาการการฉีดวัคซีนดีขึ้นอย่างไรบ้างเราไปติดตามกันเลยค่ะ
จาก ดูสภาพอากาศวันนี้ก็โอเคนะครับเป็นใจมากเลยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรพวกเราก็
ยินดีที่จะมาร่วมงาน
สู้ตายค่ะ
ยืนหยัดที่จะเดินต่อแล้วก็สู้นะครับโอเคครับ
สู้ตาย ไปค่ะเดินตามไปเลยกันเลยค่ะ
ตามมาเลยครับ
ไกลออกไปฉันยังอยากรู้ มีแค่เมฆหมอกหรือไม่ใช่คำตอบต้องออกไปนอก
บ้านหลังนี้แหละครับที่
มีเด็ก
เด็กที่ได้รางวัลน่ะที่ทั้ง
นี่ค่ะมีรางวัลการันตีด้วยแล้วเข้าดูเลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนบ้านนะครับ ไปดู
แล้วฉันก็เดินไปตามเส้นทาง
โอเคเราจะข้ามไปดูกันเลยค่ะว่าข้างบนมียังไงบ้าง
ตามมาเลยครับขึ้นมาเลยครับ
แต่มันไม่ได้มีเพียงคำ
สำหรับบ้านนี้เป็นเด็กที่มีวัคซีนครบค่ะ
หนึ่งคำอาจพาไปไกลแสนไกล
อันนี้เคยปตวัคซีนเหรอนี่ปตมาเนาะเคยปตในกระปุกนี้ไหม
โรงพยาบาล
ที่เคยที่มาน้องฉีดวัคซีนครบด้วยนะคะ อ่ะเรามาสัมภาษณ์กะกันเลยค่ะ ของกะนี่ฉีดวัคซีนมาเนาะ
Semua cik mana? Makasih.
มอเคยมาฉีดที่นี่เคยไปฉีดที่นี่ไหม แต่ว่าฉีดวัคซีนตามเกณฑ์ตลอดน้องเขาฉีดวัคซีนตามเกณฑ์เนาะ โยเด็กกำลังร้องไห้
สำหรับบ้านนี้นะครับก็วันก่อนเราก็
ได้มาแล้วค่ะ
มาแล้วแต่ว่า
มาแล้วแต่ว่าเด็กหลับนอนในเปลนะคะแต่ว่าเราก็ได้บอกให้เขาเนี่ยไปฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลเดี๋ยวเราไปถามข้างในกันว่าข้อมูลตรงกันไหมคะ
เด็กหลับอยู่นะครับ โรงพยาบาลครับ ก็บอกโมมากีcocok vaksin kampung baru ni kan. Buat pergi ada pergi cocok tak?
Gi pocok sakit ni dak gi bila yo tidur lah.
Oh, ya tidur. Lepas tu mau suruh cocok rumah sakit lah dah. Lepas pergi lah tu. Lepas pergi tu bomo dia bagi apa?
Wiwi sabun pala bo.
ก็นะคะนี่ก็เป็นตัวอย่างครอบครัวหนึ่งนะคะที่เคยพาลูกไปฉีดวัคซีนที่บาลาซอที่เราเคยมาออกหน่วยนะคะก็วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์คุณพ่อคุณแม่ว่าเคยพาลูกไปฉีดหรือเปล่าวันนั้นลูกไปฉีดเนี่ยฉีดวัคซีนอะไรแล้วก็มีไข้ไหมวันนั้น
ไม่มีค่ะ
วัคซีนอะไรเอ่ยวันนั้นจำได้ไหมคะ
วัคซีนอะไร
อย่างนี้ใช่ไหม วัคซีนป้องกันโรคคอตีบาดทะยักไอกรนนะคะซึ่งวันเราได้มาฉีดวัคซีนในชุมชนนะคะก็แม่เนี่ยได้พาน้องไปฉีดที่บาลาซอวันนั้นมีคนมาตาม
ไม่มี
ออกไปเองเลยเพราะอสมมาประกาศแล้วก็ออกไป
ไปเอง
นอกจากการลงไปฉีดวัคซีนในชุมชนแล้ว เรายังมีภาคีเครือข่ายอีกหนึ่งเครือข่ายนั่นก็คืออบต.ศรีสาครค่ะ
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
แต่ที่จริงความลับของคำตอบ
ซึ่งโครงการ SRT ตำบลควบคุมโรคที่ติดต่อด้วยวัคซีน นี้เป็นโครงการของนายกอบต.ศรีสาคร ที่ประกาศนโยบายตำบลศรีสาครจะเป็นตำบลที่มีความควบคุมวัคซีนในเด็กอายุ 0-5 ปีมากที่สุด
แล้วฉันก็เดินไปตามเส้นทางนั้น ฉันก็ได้เจอคำตอบดังใจ แต่มันไม่ได้มีเพียงทางเส้นเดียวนั้น ทางหนึ่งทางอาจพาไปไกล คำหนึ่งคำอาจพา
โดยมีกรรมวิธีคือการให้อสม.และสมาชิกอบต.ร่วมมือกันติดตามเด็กให้มาฉีดวัคซีนครบตามเกณฑ์ และนี่ก็คือบรรยากาศการรับชมหนังสั้นเรื่องไม่ได้ฉีดวัคซีนอันตรายถึงชีวิตค่ะ
Anak gini, kita apa macam apa ni? Aduh, nak kocok hari. Tengok tu rumah dia kocok hari. Ni baru kocok hari nak tahan hari nak ya. Aku diri yang dia kocok hari tengok apa hari ni. Dia.